ดีครับพี่น้องครับผมตกแลงมาก็สิหาแนวอยู่แนวกินตัวบัดเนี่ย ครูไก่แล้วสิพาลูกพาเต้าไปอุ้ยโพด พุ่นอ่ะเจ้โพดอ่ะ
เหลือเมาเมา
หอบอย่างมาแน่เนาะ
เอาก็ตอนนั้นเด้ ที่ฉันโทรมาเมาน้ำน่ะน่ะตอนนั้นน่ะเจฮาด
นี่ ตลาดอยู่หน้างานกับว่ามีหยังดอกต้องฟังตรงข้าม
เขาว่าท่านได้เปิด
ไปสิไปหาบักมี่กันอยากกินบักมี่
เอาเห็นแล้ว
เจ้
อันไอโก้ซื้อมาวันหนึงไปทำข้าวไอโก้พอดี
เอาบ่ บักมี่กับบักแตงโม
ก็เลยซิมเบิ่งบัดนี้เจ้าของแปรงฟันมาใหม่บัดนี้มันก็เลยบ่รู้รสชาติปานใด
บีนั่นน่ะเขาเปิดห้องบ้าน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 พักมึงไว้ให้คือว่าไปนอนน่ะ บ้านไม้นั่นทรงบ้านไม้บ้านเดี่ยว
บ้านเดี่ยว
ใจกลางเมืองรจนะ ติดตลาดทำเลดี
มีเซเว่น
มีเซเว่นด้วย ติดปตท
และติดและที่สำคัญติดลานเพลินหมอลำ
ติดดันเพื่อนหมอลำด้วยได้ดูหมอลำตลอด
ถ้าในตลาดนี่ไงบักคักเลย
โอ้ใหญ่แล้วเนาะว่าพื้นที่หน่อยนึง
โอ้ย
ขายว่าได้หน่อยล้านทีนี้
เฮ้ยเพิด หอด
สร้างสนามบินได้พุ่นด้วยนี่
หอดลอยลานได้เอ้า
สร้างสนามบินได้พุ่นนี่นี่
ติดถนนดำ
เอา
อินโตเนชั่นแอป
อีกดคือท่านไอ้เห็นสอดอยู่อีนี่
มันตากผ้าอยู่
โอ้ยเสือมันสักผายอย่างยะหล่อนมือเขาหยอดเหรียญอันปั้นแห่งปั้นอย่างบ่เฮ็ด มักว่าแบบว่าซักอันอยู่ในถังตากกูสิได้งงแฮ คือตลาดใหญ่อยู่เด้
คือต้องอีบุญเส้นนะเนาะ
เจโนดกับเจเจลง อู้
ได้อะไรกินอ่ะ แต่หลายอย่างก็จ้ามากินข้าวด้วยค่ะ กิน เห็ดขัวไก่น้อย ตอนนั้นผมเหมือนคือเห็ดขัวไก่หน่อยเนี่ย น้ำดอก
บ่ย
อ๋อเนาะ
ก็ตกใจเบิดรถขับตา
วันเอาสิหาเขาบอก ไปแล้ว เอ้า เขาไปเรียนที่รถไฟว่า
สิบห้าท่านว่าปฐม
อีกบ่กี่มื้อ เรียกว่าปฐมทะลุกรุงเทพ
วันนี้ รถลายครับมามาเบิดคาตุคณะเอาเนี่ย ผู้จัดก็หลายขึ้นเนาะ บรรยากาศจองคิวมาล้ำไว้จองไว้นำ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  โอ้ยโอ้ย ไปไหม
บายก็ อ้าวมอไซค์อหย่างคือพาไฟแดง
เป็นแล้วตายบรูเรื่อง
รถแม่รถแม่ไฟแดง
โอ้ยโอ้ยอีอีต่อก็ได้ มันว่าไปหมองกลับรถได้นี่ เออ มันเป็นทางมาลายนะคะ น้องเอ้ยข้ามถนน อู้อีกยี่สิบสี่อีกยี่สิบสามวิพุ่น สามวินะคะ ไป โอ้ บ่มันยางมาปานใดเด้อนี่ไกลคุณพี่น้องไปบ่ครับจากเวทีมาคุยแล้วเหรออหย่างเพลงบ่ สร้าง แม่บอกให้ขัดเก็บเงินเก็บทอง
แต่แม่เราไปไปนวด
นวดใส่ โอ้ยนี่ไง นี่ไงมะมีของเรา น้ำแตงโมด้วย นี่ไง
ยี่สิบบาทจ้ะ
น่าอีสอยู่นะ อือฮึ
อร่อยนะคะ
แม่ขนุน
พี่ปอกเองนะหนู สี่สิบ
ขนุนสองอันนะคะ อันนี้ด้วยแคนตาลูปด้วยนะครับ
อร่อยค่ะพี่ปอกเอง
น่าน่ากินอยู่
จ้า
แม่งว่าเวลาเหงื่อออก
โอ้ยเฮีย
แล้วคนไปไหนมา
อย่างละยี่สิบเหรอครับ
ค่ะยี่สิบทุกอย่างเลือกเลย
อีกดยังไม่โผล่เลยนี่
หลายร้านแม่เลย
อีกดโทรมาแล้ว ป้าพี่น้อง
เอาไอ้เป่าว่าที่เห็นเจ้าจอด
เห็นจอดอยู่ว่าหันนี่นะ มันอยู่ฝั่งตรงข้าม ตลาดน่ะ
บอว่างหันแหน่
เห็นมันจอดรถมันอยู่ ว่าแต่เธอมาซื้อแนวกิน
ค่ะ
นึกว่ามันมาซื้อแนวกินเด้
มาพี่เปาเห็นตั้งแต่ก่อนน้องส่งไปให้อีกอาหารนะ
เมื่อกี้นี่กลายมาเมื่อกี้นี่ยังได้ท่วงอยู่รถปันๆอ่ะ ยังได้ท่วงกับครูไก่อยู่ แม่น้ำพริกเหรอ บักกดโทรหามันเนี่ย
โทษแล้วโทษแล้ว
กูถ่ายคลิปอยู่ ไม่ได้รับสาย
มันผ่านมามันก็เลยบอกว่าเออเดี๋ยวกินก๋วยเตี๋ยวหนังงานเท่าไหร่ครับ
ลงไม่มานานเลย อะไร ลายเหรอ ลามู่แม่ มันไม่น่าอีส โอ้
หวานหกสิบบาทหกสิบบาท
บ้าบักแตงโม
บาทหกสิบบาทจ้ะ
เห็นแตงโมฉ่ำๆแล้วก็อยาก ก็เหรอ สมพักซื้อสมพักไปฝากบักกดกันนะ สมพัก แต่แต่ผลไม้
เออผลไม้หลายหลาย
ของชอบไปพี่ นี่สมพักฝากบักกด พักเสียน โอ้ยเสื้อนี่ไปฝากบักกดก่อน โซนศอกเสียนไหม
เน้นกระหล่ำ
พี่เอาอันนี่เนี่ยถุงหนึ่ง ไปฝากลูกซ้ายกด
แต่ละมาแม่
สมพัก ซื้อได้หลายฮะ อันนี้อย่างหนึ่ง โอ้เคยกินนะเธอ อ๋อนี่น้ำแน่ ผักบัว เออนั่นแหละ นั่นแหละเน้นอันเนี้ยเออ เลิศ ไม่ได้หยังดอกพี่น้องได้แต่สมผักกับผลไม้ล่ะมื้อนี้
มืออื่นไปลงมืออื่นไปเล่นใช่ครับมือ
มื้ออื่นเล่นไสวะ มื้ออื่นน่าจะมีนบุรีมั้งครับแต่เก่ามันไปอั่นชลบุรีนะ คันว่าเพิ่นบ่เปลี่ยนสถานที่นะก็ชลบุรี คันเพิ่นเปลี่ยนก็สิอยู่แถวมีนบุรีนี่แหละ โอเคครับพี่น้องอ่ะเดี๋ยวขอซื้อ แนวกินก่อนเด้อ